อะไรอ่ะ
ใส่มาใช่ป่ะ
งง
ถ้าใส่ก็บอกเขามันต้องตรวจตอนแล้วเออทุกครั้ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาไปด้วย
ไปหมดเลย
ที่ไปเหรอ
พี่อุ้มอยากไปด้วยไปสุราษฎร์
ไม่มั้งเดี๋ยวจะไปรถไฟเนี่ยมาส่งมิวก่อน เราเจอกันเย็นนี้นะ
ได้
โหรองเท้าแดง ปี๊ด
ใส่
สวยดี จะเดินยังไง
โอ้โหตก
อ้าวพี่อุ้มได้ไปต้อนรับ
ผมจะไม่ยอมเลยตอนแรกคือบอกให้มาส่งนิวตรงหน้าปากซอยเพราะมันเรียกซี่ยากเลยครับแต่เขาบอกเฮ้ยรถมันไม่ติดมากไป
ปู่ก็มาเคยมาเดินเที่ยวแถวนี้ด้วยเหรอ
ขายชา
แป๊บเดียว20วิ่งออกต้องเอามันออกเลยครับ
ต้องเอาอีน้ำน้ำ
ตามนี้ไม่ทัน
บังปะ
สวัสดีครับ
นี่ไงไปเจอ มาอยู่แค่นี้ คือกีตาร์มาใช่ไหม
เดี๋ยวมีคนมารับนะ
ดูแลตัวเองนะ
โทรหาหน่อยเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปแล้วโทรหา
แล้วคนอื่นก็เอาไปก่อน
ไม่บายพี่ไง
พี่ต้องทำมือบอกว่าต้องผ่านก็เลยว่าอยากไปด้วยอะไรเงี้ย
เอาเหรอ
ทำไมใช้สบู่รักมันเข็ดด้วยมันก็ไปนะ ไปด้วยค่ะเพราะว่ามีหมด มีหมดทั้งหมดเลย ก่อนฉันเนี่ยหมดทั้งตัวเลยไม่เข้าไปไม่
เขาไม่ให้ไปอ่ะ
มันใหญ่ไป
ไม่เออไม่เป็นไรหรอกมันจะหมดแล้วแหละ
ฝากเดี๋ยวซื้อเซเว่นให้ขวดนึงก็ได้
เอาฝากกลับไหมเนี่ย ฝากกลับไหมเที่ยวไปอาบที่บ้าน
ใช้สบู่โรงแรม คงจะง่าย
อ๋อ
ไม่เอาโหลดลงมันไม่ได้โหลดลง
ไปนะครับ บ๊าย
บ๊ายบาย
บายเจอกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย